โอไฮโยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้ก็อยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเกม Garena Free Fire นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางเกม Free Fire ได้ collab กับหนัง Venom นะครับ ซึ่งผมรู้ว่าทุกคนต้องรู้จักกันดีครับนี่ก็คือเปิดตัวมาค่อนข้างเท่มาก แล้วก็ที่ผมจะมาบอกในคลิปนี้ก็คือทุกกิจกรรมของ Venom ซึ่งมีแต่ของฟรีครับก็คือกับการ collab กับ Venom เนี่ยมีแต่ของฟรีๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่าแต่ละอย่างนี่คือโคตรเด็ดโคตรเท่ครับเราดูชุดดิครับนี่คือโคตรเท่เลยนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับทุกชุด แล้วก็ทุกอย่างที่เข้ามาในการ collab กับ Venom นะครับแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะทำการเริ่มบอกเลยก็แล้วกันนะครับผมมาอันดับแรกเราจะมาเริ่มต้นที่ชุดนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งผมบอกเลยว่านี้คือชุดที่เด็ดสุดแล้วนะครับก็คือนี่มันเป็นชุดที่ค่อนข้างจะเท่ซะเหลือเกินมีทรงผมสีเขามันจะเป็นทรงผมสีขาวๆครับแล้วก็จะเป็นเสื้อ Venom คือค่อนข้างจะเฟี้ยวมาก แล้วก็มีผ้าปิดปากด้วยนะครับผมซึ่งวิธีการรับชุดนี้เนี่ยก็คือง่ายมากครับให้เราทำการนำโทเค็นนี้มาแลกส่วนวิธีการรับโทเค็นเนี่ยก็คือเราสามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ 13 นะครับนี่ตอนนี้วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะครับแล้วก็ให้เราทำภารกิจนะครับเราจะได้มาวันละ4โทเค็นนะครับก็คือภายในเวลา 4 วันเราจะได้นะครับทุกคนจะเป็นเจ้าตัวชุดนี้นะครับก็คือใช้ 15 โทเค็นนะครับผมนี่ก็คือเราต้องทำการทำภารกิจมันจะมีภารกิจลงเล่นอะไรประมาณเนี้ยครับผมมันจะเป็นภารกิจลงเล่น แล้วก็สังหารศัตรูเล่นให้ถึง 60 นาที แล้วก็รางวัลเล่นกับเพื่อนนะครับผมนี่แล้วก็จะได้เจ้าตัวโทเค็นนี้มานะครับผมหลังจากนั้นก็คือเราสามารถเอามาแลกได้นะครับ หลังจากที่เรามีครบนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวกล่องศพของ Venom นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากแลกเจ้าตัวนี้ก็คือแลกได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่เราแลกชุดแรกเสร็จหรือเราจะแลกอะไรก่อนก็ได้เลยครับผมหลังจากนี้เนี่ยที่ผมจะรีวิวก็จะเป็นนี่ครับทุกคน อันนี้คือตอนแรก ๆ ผมจะรีวิวของเด็ดๆเลยนะครับนี่มอไซค์ Venom ครับซึ่งกิจกรรมเจ้าตัวนี้เนี่ยหลายคนยังไม่ทราบนะครับก็คือหลายคนยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวกิจกรรมนี้ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่แบบ GM ยังไม่น่าจะได้บอกนะครับเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยก็แล้วกันนะครับซึ่งมีบางคนก็รู้กันแล้วนะครับนี่มันเปิดมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละครับแล้วก็รางวัลหลักเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับทุกคนมอไซค์ Venom นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเฟี้ยวมากตามรูปเมื่อกี้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวอันดับแรกผมจะบอกวิธีการเล่นกิจกรรมนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่ว่าให้เราทำการสังหารบอสนะครับมันจะเป็นเจ้าตัวบอสใหญ่เนี่ยวิญญาณจิตวิญญาณแห่ง Venom นะครับแล้วก็เราต้องตีเป็นเลเวลครับเลเวล1เราตีเสร็จเราก็จะได้ของมาประมาณเนี้ยครับทุกคนหลังจากนั้นก็คือจะเป็นเลเวล2มันก็จะมีพวกกล่องสุ่ม skin ปืนอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ถ้าชนะเลเวล3เราจะได้เจ้าตัวมอไซค์ Venom มานะครับแล้วก็ทางด้านของเลเวล4ก็จะเป็นคูปอง Diamond Royale Weapon Royale แล้วก็เจ้าตัวตั๋ว EVO นะครับผมมาอันดับแรกก็คือจะมารีวิววิธีการเล่นกิจกรรมนี้ก็คือ มันจะมีการตีเจ้าตัวบอสครับแล้วก็เจ้าตัวโทเค็นที่เอาไว้ตีเนี่ยมันก็จะมีให้เรารับทุกวันนะครับก็คือหลังจากที่เราทำเจ้าตัวภารกิจรายวันเสร็จเราก็จะได้รับเจ้าตัวโทเค็นนี้มานะครับผมซึ่งภารกิจรายวันก็ง่ายมากครับก็คือแบบเข้าสู่เกมแล้วก็สังหารศัตรู1คน2คนอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็จะมีแบบว่า ลงเล่น1เกมและยังมีภารกิจรายสัปดาห์ด้วยนะครับผมก็คือมันจะเป็นภารกิจรายสัปดาห์ให้เราทำนะครับและนอกจากนี้ยังมีวิธีการรับโทเค็นเพิ่มเติมโดยการชวนเพื่อนมาเล่นกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมก็คือให้เราทำการคัดลอกเจ้าตัวลิงก์เนี่ยครับผมและหลังจากที่เราคัดลอกเสร็จมันไม่ได้เป็นลิงก์ครับมันเป็นรหัสครับแล้วเราก็คือใช้โทรศัพท์ของเพื่อนในการกรอกรหัสตรงนี้นะครับและหลังจากที่เรากรอกรหัสเสร็จแล้วก็จะได้เจ้าตัวโทเค็นนี้มานะครับที่เอาไว้ใช้ในการเล่นเจ้าตัวกิจกรรมนี้นะครับส่วนวิธีการเล่นเนี่ยก็คือเราต้องตียังไงก็ได้ครับให้เจ้าตัวบอสเนี่ยมันเลือดลดนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่ม boost ดูก็แล้วกันนะครับมันจะเป็นปุ่ม boost และหลังจากนี้ก็คือเลือดของเจ้าบอสนี่มันจะลด2เท่านะครับก็คือไม่ได้2เท่ามันคือลดใช่ครับจะเป็นลด2เท่านี่แหละครับผมเมื่อกี้คือพูดผิดนะครับมันจะลด2เท่าแล้วก็มันลดค่อนข้างจะเยอะนะครับและหลังจากนี้เนี่ยก็คือยังมีการตีเป็นสไตล์ด้วยนะครับนี่ตี1ครั้งก็คือมันจะมีหลายแบบเลยครับจะมี1หน่วยต่อวินาทีแล้วก็จะมี7หน่วยแล้วก็30หน่วยนะครับเอาเป็นว่าผมจะบอกให้นะครับก็คืออันที่ดีสุดเนี่ยคืออัน30หน่วยนะครับผมซึ่งมันจะแรงสุดนะครับแล้วก็คืออยู่ที่เราเลยนะครับว่าเราจะเล่นยังไงตอนนี้ก็คือโทเค็นผมหมดแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยคืออีกแป๊บเดียวนี่คือผมใกล้จะได้เจ้าตัวมอไซค์นี้แล้วอะครับผมก็คือค่อนข้างจะไวมากนะครับนับถอยหลังก็คืออีก1ชั่วโมงผมจะได้มอไซค์ Venom แล้วทุกคนเป็นไงก็คือค่อนข้างจะไวมากเลยนะครับเนี่ยนี้คือมาเล่นแป๊บเดียวก็คือจะได้แล้วอะครับผมแล้วก็ต่อจากนี้จะเป็นกิจกรรมดูถึงยอดวิวที่กำหนดหลังจากนั้นก็คือรับไปเลยเจ้าหมวกกันน็อก Venom นะครับผมนี่หมวกกันน็อก Venom ก็คือโอ้โหดูเท่เกินไปปะครับเนี่ยโอ้โหจะเป็นหมวกกันน็อกสายแบบสายขับมอไซค์อะไรประมาณเนี่ยครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมเดิมๆของเราครับก็คือเจ้ากิจกรรมเพื่อเล่นกับเพื่อนในแค่นี้ก็กิจกรรมรายวันเลยครับผม มาเป็นไงบ้างครับทุกคนกับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็คลิปยังไม่จบนะครับแล้วก็เรามีวิธีที่จะทำให้เราได้รับเจ้าตัวชุด Venom ไวกว่าเดิมด้วยนะครับผมก็คือให้เราทำการตามเพื่อนกลับมานะครับก็คือแบบตามเพื่อนกลับมาเล่นเกม Free Fire ครับผมมันจะมีปุ่มเชิญนะครับผมก็คือให้เราทำการกดปุ่มตามกลับมาแล้วมันก็จะมีเพื่อนที่แบบเลิกเล่นเกมไปแล้วให้เราตามมาแล้วก็จะได้กล่องมาครับซึ่งในกล่องเนี่ยจะมีพวกโทเค็น Venom แล้วก็คือจะได้ตั๋ว Diamond Royale มาในการสุ่มนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับเรากิจกรรม Venom ที่เข้ามานะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรสนุกแล้วก็ยังไม่จบนะครับก็คือในวันที่ 16 ตุลาคมเนี่ย login ปุ๊บเราก็จะได้รับเจ้าตัวกระเป๋า Venom นะครับซึ่งมันเป็นกระเป๋าคุ้นๆนะครับก็จำได้อยู่แต่ไม่รู้ว่ามีเป้านะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวว่างๆผมจะมาทำการรีวิวรหัสของผมให้เลยก็แล้วกันนะครับจะเป็นรหัส Free Fire ของผมที่ผมใช้ทุกวันนี้นะครับผมก็คืออันนี้ก็คือรหัสที่ผมเล่นมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผมก็คือเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการบอกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับในด่านที่ 1 2 มันจะได้อะไรมาบ้างนะครับผมเจ้าตัวบอสนั่นนะครับผมมันจะได้เจ้าตัวกล่อง skin ปืนอันนี้ครับจะเป็น skin AK Flaming Dragon นะครับจะมีให้เราสุ่มนะครับแล้วก็คือมีโอกาสได้ถาวรเลยครับแต่ก็อยู่ที่เราครับว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผมมันก็ธรรมดาครับแล้วก็หลังจากนี้จะเป็นกล่องสุ่ม skin ของ FAMAS แล้วยังมี P90 ด้วยนะครับผมซึ่งเจ้าตัว skin นี้คือผมมีแล้วนะครับของ P90 แต่ FAMAS ยังไม่มีนะครับก็คือได้มา 5 กล่องนะครับแล้วก็ยังได้เจ้าตัวกล่องของ MP40 ด้วยนะครับมันจะมี MP40 แล้วก็ XM8 นะครับสำหรับสายกระโดดยิงก็คือคงต้องจัดแล้วครับทุกคน แล้วก็คือยังมีเจ้าตัวกล่องเนี่ยครับทุกคนมันจะเป็นกล่องสุ่มไอเทมเสริมนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็คือยังไม่มีนะครับเราก็ต้องรอขึ้นเลเวลต่อไปแล้วก็รับนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเข้ามาอีกเดี๋ยวผมจะทำการอธิบายให้เลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนช่วงนี้เนี่ยก็คือหายกันไปกับเกม Free Fire ค่อนข้างจะนานแบบไม่ค่อยได้ทำคลิปรีวิวกิจกรรมอะไรของ Free Fire อะครับผมเมื่อก่อนนี่คือแบบเมื่อก่อนผมจะทำการรีวิวกิจกรรม Free Fire โคตรบ่อยเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้นี่คือแบบไม่ค่อยได้รีวิวเลยครับผมแล้วก็คือยังไม่ได้สุ่มชุดเจ้าตัว Diamond Royale ด้วยเลยครับทุกคนมันจะเป็นชุดเนี่ยครับทุกคนมันมีชื่ออะไรเนี่ย Bladable อะไรเซเลอร์อะไรเนี่ยครับผมมันจะเป็นชุดที่แบบค่อนข้างจะเท่อยู่นะครับแต่เอาเป็นว่าผมไม่ค่อยจะชอบมันเท่าไหร่ครับเพราะมันเป็นยังไงอะครับทุกคนมันแนวรักธรรมชาติครับทุกคนผมก็รักธรรมชาติแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์ครับผมแล้วก็คือตั๋วที่เก็บไว้85โทเค็นเนี่ยก็เอาเป็นว่าเก็บไว้สุ่มชุดที่แบบผมโดนใจนะครับผมแล้วก็จะมาทำคลิปตอนสุ่มนะครับทางด้านของ skin ปืนตรงนี้เนี่ยจะเป็น skin ของพาราเฟลนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยแรงมากครับตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า skin พาราเฟลที่ผมมีอยู่ผมจำได้ครับว่าเคยสุ่มอยู่นะครับผมตอนนั้นก็คือจัดกับเจ้าตัวนี้นะครับผมนี่ มันจะเป็น skill พาราเฟลที่ค่อนข้างจะโหดนะครับจะเป็น skill บวกระยะก็คือเหมาะกับสาย cover ไกลนะครับจะเป็นเจ้าตัว skill เนี่ยครับผมก็คือค่อนข้างจะเท่เลยครับผมซึ่งผมใช้อันนี้อยู่นะครับก็เป็นว่าพาราเฟลก็คือยังไม่สุ่มนะครับยังไม่จัดนะครับแล้วก็ทางด้านของ EVO เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวเนี่ยครับทุกคนมันจะเป็น skin ปืนนะครับของ AN94 นะครับผมนี่ก็คือมีค่อนข้างจะหลากหลายแบบเลยนะครับจะมีแบบสีเขียวสีฟ้าแล้วก็ยังมีสีแดงด้วยนะครับผมแล้วก็มีนี่ครับสีออกชมพูม่วงๆครับทุกคนมาก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับคลิปรีวิวของที่เข้ามาในกิจกรรม Venom นะครับแล้วก็ฟรีหมดทุกอย่างครับเราสามารถโหลดมาแล้วก็คือเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าสนุกมากครับทุกคนกับเจ้าตัวกิจกรรมนี้นะครับที่ผมชอบสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับทุกคนชุดของ Venom นะครับซึ่งมันโคตรเท่เลยทุกคนว่าใครคิดว่าเท่บ้างรีบกดไลค์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้ผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปละบ๊ายบาย